เฮ้ย
แกไม่รอดแน่
เอาแล้วมาทำอะไรคนเดียวเอาน้องมานี่น้องมานี่ไฮเตะโอ้โหไม่ตายแต่ผมได้ Dark Slayer มาโอ้ เราช่วยเราช่วยเราช่วย แล้วผมลวงไฮเตะแม่งเลยเนี่ยหมัดไส้มาดิมาดิโอ้ยโดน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 เนี่ยมาหลอดอุ้ยมอทอสทิปเป็นไงล่ะมอทอส
Rolling up the payroll. Really buy my Gouda a lot, a lot. Big butt hump, for shot, for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up, baby. Egg roll, rolling up the payroll.
โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TARYN Channel นะครับผมก่อนที่ไปรับชมนะเพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพื่อนๆมาผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพา Mortos ไป diff กันนะครับผมตอนแรกจะพูดพาไป off ไม่ใช่ครับผมเดี๋ยวจะพาไป diff กันสังเกตเห็นได้ว่าผมจะเอา Mortos flicker มานะครับผมแล้วตอนนี้ก็เจอกับไฮเตะ offlane นะครับ มันไม่เห็นผมว่ะ ไปขอสักหนึ่งจึกไปหนึ่งจึกแล้วก็วิ่งหนีมาไป ผมน่าจะสู้ไฮเตะไม่ได้นะเพราะว่าไฮเตะมันตีไกลผมตีใกล้ไง ถ้าตีใกล้เนี่ยผมเสียเปรียบเลย แต่ผมก็จะออก item มันแบบ เป็นกึ่งแท้งหน่อยนะผม เพราะว่าเรา diff เราต้องอยู่ได้นานๆอ่ะ นะเวล2ละ ดูดิดูมันตีผมฟรีดิ โอ้โหแม่งเอาไฮยาเตะมา off ว่ะ แล้วเขากล้ากดผมไงเพราะว่า ผมเนี่ยตัวตีใกล้เห็นนะกล้ากดอยู่ตลอดเลยโอ้แต่ตอนนี้กลาง โดนไปแล้วผมทั้ง first blood ทั้ง double kill ตายไป2แล้วตอนนี้ฝั่งเราเริ่มเสียเปรียบแล้วโอ้โหตายไป3เพิ่งจะพูดไปยังไม่จบเลย เดี๋ยวเราเดินไปแท็กกลางก่อนนะผมแท็กเงินตรงกลางก่อน ส่วนรองเท้าลืมพูดรู้ด้วยลืมพูดถึงรองเท้านะครับ รองเท้าจะเป็นรองเท้าวิ่งไวนะครับผม รองเท้า speed ไปเลย นะครับ เพราะว่าเราต้อง ไปเป็นมอลอด diff ซะแล้วโอ้โหเขาบวกกันยับเลยที่ฟ้าฝั่งตรงข้าม ไอ้นี่ก็ตอดไม่หยุดจริงๆเลย น่าหงุดหงิดนะเว้ย เฮ้ย เอาสักทีนึงมา จะได้กลัวสักหน่อย ขอเลือดก่อน เฮ้ยตอดอยู่นั่นแหละ เอา off มาเจอกับ off นี่มา ไม่ใช่เอา carry มาเจอกับ offlane ลงไปเติมกลางก่อนนะผมเอานาตายาไม่ไป gank เหรอน้องไม่ไป gank เหรอน้องมานี่มานี่โอ้โห มันมาเติมทันว่ะมาเอาหน่อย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  สวยจัด เติมโคตรไวโอ้โหโดนฟิกโยกไปหนึ่งทีไปแล้วรีบกลับไปเติม ป้อมบนดีกว่าโอ้โห แม่งเอ้ยมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันจะเอาผม มาหลอดมันจะเอาผมโอ้โหผมตายเนี่ยผมตายผมตาย เฮ้อ โอ้โห เฮ้ย
แกไม่รอดแน่
เอาแล้วมาทำอะไรคนเดียวอ่ะน้องมานี่น้องมานี่ไฮเตะโอ้โหไม่ตายแต่ผมได้ Dark Slayer มาโอ้โหก็ว่าอยู่ทำไมผมเคลียร์ creep บนอยู่คนเดียววะ แม่เกือบตาย เกือบตายมันอยู่ไหนวะ ไม่อยู่ อยู่นี่เปล่า สวยจัดขอบคุณมากที่ตีให้ครับน้อง แม่มาตีเงียบอยู่คนเดียว มาดิมาดิมาดิมาแทนเขาเหรอ เฮ้ยมันปาดปาดปาดผมแทบไม่เข้าอ่ะมอลอด ปาดผมไม่เข้าอ่ะ เฮ้ยโอ้โหแล้วเพื่อนไปหลังแล้ววะ ไม่ได้มองแมปเลยไปแล้วผมมาช่วยแล้ววิ่งผ่าดงป้อมมา ผ่าดงป้อมมาวิ่งผ่าดงป้อมมาเรียบร้อยครับผมได้ไป1คิวสวยๆไป แม่วิ่งมาแต่ไกลได้ไปอีก1ป้อมครับผมสวยจัดช่วงเวลกาวนะผมได้เวลาไปดิฟกันแล้วนะผมหลังจากที่ฟาร์มเงินมานานมากเลยครับผม ฟาร์มเงินมานานๆแบบ เอาไปทำไมอ่ะ โดนล็อกนั้นอ่ะโอ้โหเรียบร้อยเลย
มึงบ้าหรือเปล่า
อารามล็อกไปแล้วเฮ้ยไฮเตะนี่ ไฮเตะนี่เอาแม่งสุดเลยปะล่ะ เอามันสุดเลยปะล่ะมาดิผมมาแล้วอุ้ย มันหนีผมมันหนีมันหนีมันหนี มา โหแล้วผมไล่อยู่คนเดียวไปแล้วครับผมไปแล้วโอ้โหมัน slow มัน slow น้องจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนน้องมาดิครับผม แขนมานานในตัวนี้แม่งตีไกลจัด เอาเปรียบผมจัดอะเอาแล้วมาทำอะไรตรงกลางกันเต็มเลยอะไอซิปจะโดดเหรอเอาดีไม่เอานะ โดนล็อกอีกนะยังไม่เข็ดเหรอ เฮ้ยเพื่อนเขาเอาแล้ววะไปเพื่อนเขาจะเอาแล้ว เดี๋ยวคีย์ไม่เดี๋ยวคีย์ไม่ไปเลยไปเลยไปบวกเลย ไปบวกเลยเดี๋ยวผมตามไปมาแล้วครับผมฟิกแม่งนี่ไงนี่ไงเจอมอทอสผมเจอมอทอสผมมอทอสดิฟมอทอสดิฟโอ้โหไม่ได้สักคิวเร็วสาดิฟมาตั้งไกล แม่ง ซิปทำดีรู้งานรู้งานโอ้โห ป่าเราเก็บคอร์สคิวไปเลยโอ้โหล่อซื้อซะด้วยเมื่อกี้ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว <laughs> เข้าไปล่อซื้อเอาได้ป้อมหนึ่งปะเนี่ย มาตีป้อมตีป้อมตีป้อม เหลือสักครึ่งหลอดก็ยังดีมันเกิดทันว่ะเร็ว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 แตกไปแล้วไปแล้วมันโดนแล้วโดนล็อกอีกโดนล็อกอีกเรียบร้อยซิปผมตายไปหนึ่งครับผม ซิปผมโดนล็อกทุกรอบเลยนะครับแล้วก็ตายไปด้วย ไอเตะ ไอเตะ <laughs> แขนจริงๆเลยอยู่ offlane เนี่ย ตัวขี้โกงมาเอ้าโอ้โหอย่างนี้ก็ตายครับผม แม่ห้าวจริงๆเลยเล่น offlane เนี่ย ตัวตีไกลมาวัดตัวตีใกล้โหตัวตีใกล้ก็เสียเปรียบอยู่แล้วดิ เอาแล้วเพื่อนผมโดนผมช่วยอะไรไม่ได้ว่ะวิ่งมาให้กำลังใจแล้วกัน ไป bye bye ลาโลก นะผมพบกันใหม่กลาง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 อุ้ยกลางเข้าแล้วเพื่อนไปแล้วไปแล้วโอ้โหโดนล็อกเรียบร้อยตายเรียบร้อยครับผมแวนรอบนี้ซิปไม่โดนล็อกนะครับผม ไปเราช่วยเราช่วยเราช่วย แล้วผมลวงให้จะเตะแม่งเลยเนี่ยมาไส้มาดิมาดิโอ้ยโดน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 เนี่ยมาหลอดเอ๊ะมาทอสดิฟเป็นไงล่ะมอทอสดิฟผมมาต่อดิฟต่อดิฟต่อดิฟต่อ มารอ7 วิรอ7 วิได้ดิฟ ไม่มีใครมาเติมผมเลยว่ะ กลับดีกว่า ไม่มีเอ้ยใครอยู่ซะแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฉาะไปหนึ่งทีเข้าไปดีกว่า ไม่อยู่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 โอ้โหมัน slow ผมจัดเลยมาดิสวยสวยเพื่อนช่วยสวย เพื่อนช่วยซื้อ อะไรวะเพื่อนช่วยสวยจัด แม่งเอ้ยลิ้นลวน เอา ทำไมไปบวกกันตรงมังกรอ่ะเอนโซ เอนโซไอ้นี่มันอยู่คนเดียวจัดมันซะหน่อย ไปได้ป้อมอีกทีสวยครับผมซิปทำดีจัด ซิปนี่ทำทุกอย่างเอ้ยมันมาแล้วไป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 แล้วโอ้โห ดงตีนชัดๆไปครับผมไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วซิปทำสวย อย่าไปตอดเขาอย่าไปตอดเขาเราดักตรงนี้แหละ ได้ชัวร์ได้ชัวร์เอาแล้วออกไปทำไมอ่ะ ไม่มีใครมาเลยว่ะมันรู้ว่าเราจะดักหรือเปล่า ไปไม่เอาก็ได้เว้ย ไม่มีใครมาเลยเว้ยเอ้ยมาแล้วเว้ยนึกว่าจะไม่มีเอาล็อก ไม่มีคนช่วยตีเอาไวโอไวโอเจอผมดิฟมาดิไวโอไวโอ damage ผมแรงไม่พออ่ะเพื่อนๆมา อย่ากิ้งไปนะซิปกิ้งกลับมา เอายังเอาต่อยังเอาต่อยังเอาต่อแวนว่าไงโอ้โหเจ็บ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 ทีมเราเนี่ยเจ็บ ไปเดี๋ยวผมมอทอสผมจะดิฟซะแล้ว ตอนนี้ฆ่าไปที่4ตาย1ช่วย8มาดิโอ้โหแล้วผมโดนล็อกเอ้าเอ้ยอมสวยอมสวยจัดอย่าตาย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 โอ้โหเรียบร้อยเลยตายเลย แม่งเอ้ยซิมมาอมสวยดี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 มาแล้วพร้อมดิฟครับผมขอขโมยฟ้าสักหน่อย มาเพื่อนมาช่วยตีช่วยตี damage ก็ไม่ได้แรงมากนะผม2ตัวนี้ <laughs> เราก็ช่วยกันตีไป สวยได้มาฟ้ามาแล้ว เราไปเคลียร์ creep กันก่อนนะเพื่อนๆ เหลือฝั่งตรงข้ามนี่เหลืออีกป้อมเดียวนะผมเราจะได้ creep ตัวใหญ่แล้ว มาตอนนี้ผมก็คือโคตรอึดนะผม แต่ถ้าออกรองเท้าต้านสถานะก็คือ อาจจะแบบอยู่ได้นานกว่านี้ครับผมเพราะว่าผมโดน stun บ่อยครับผม ฝั่งตรงข้ามก็ stun กับ slow เยอะเหลือเกินเอาไอ้นี่มายังไงครับเนี่ยโอ้โหมันโดดไปพอดี แม่ซิปอมอย่ากิ้งเพื่อนอย่า เพื่อนอยากโอ้โห ดีนะไม่มีคนตี มา อุ้ยนาตยายิงผมไม่เข้านาตยาทำไรเอายืนค้างเอา งงดิตีผมไม่เข้าเนี่ยเอาอุ้ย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 สวนแม่งเลยเอาดิเอาดิอุ้ยเจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะโอ้ โห ไปแล้วผมกำลังมาช่วยครับผมล่างโอ้โหไหวไหมน่ะสองตัวน่ะมาแล้วผมวีล่าก็วิ่งไวผมก็วิ่งไวครับผมมาดิไวโอแตกไปหนึ่งมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วอย่าตายอย่าตายอย่าตายผมอย่าตายผมอย่าตายเอาอารัมก่อนเลยอารัมมันโลแล้วอารัมมันโลแล้ว ได้ครับผมสวยก็เกิดก็เกิดก็เกิดมาดิมาดิมาดิสวยมอลอดมอลอดเจอมอทอสซะหน่อยเฮ้ยผมจะไหมเนี่ยผมจะไหวไหมเนี่ยโอ้โหวันตีมาพอดี แม่งเอ้ยไม่ไหวว่ะ อะไรวะ เอาบอกกันอย่างนี้ dark เอาไม่มีคนตี dark เหรอแล้วมันบอกทำไมว่า dark อ๋อมันดักอยู่ dark อ๋อจงใจเหรอสองตัวเนี้ยมาดิตายนาดายาตายโคตรไว โอ้โหแล้วไฮยาเตะดันบน ไม่สนนะผมไม่สนซิปอมอย่างนี้กิ้งไปดิครับผมกิ้งโดนมอลอดเรียบร้อยไอ้นี่มันอึดเหรอมันอึดนักเหรอมันอึดนักเหรอสวยจัดมาดิไวโอ ดิฟดิฟดิฟเจอผมดิฟ ดิฟซะหน่อย ดิฟมาแล้วครับผมมา ไม่มีล็อกเหรอเรียบร้อยไบโอแตก มาดิมาดิมาดิอารัมมาดิอารัมน้อง สวยจัดจบ5ตาย5ได้จบครับผม โอ้โหคลิปยังมาไม่ทันว่ะมาผมแต่งป้อมให้มา มาครับผมเข้ามาเข้ามา ล่อซื้อมาดิชิวๆเฮียผมชนะเขาก็แซบแล้วผมปาก โอเคได้จบอยู่ครับผม โอ้โหซิปนี่แบบ โคตรเลื้อน <laughs> ซิปเราเลื้อนจัดนะผมโอเคผมก็ สำหรับ Mortos Diff ก็จะประมาณนี้ครับผมแต่อีกคลิปหนึ่งที่ผมอัดไว้โอ้โหอุตส่าห์นั่ง เล่นอยู่ตั้งนานแม่งโคตรดีเลยได้ MVP ด้วย แต่แบบ โทรศัพท์ผม เมมมันเต็มเอ้ยไม่ใช่ดิ พื้นที่มันเต็มมันเลยอัดไม่ได้นะครับผมโอเคผมก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะส่วนเซตไอเทมผมจะออกประมาณนี้ผมมีตัดเลือดไว้ด้วยนะครับผม ตัดเลือดของตัดเลือดมอลอสนะครับผมแนะนำว่าออกตัดเลือดไว้ดีกว่านะผมเพราะว่า ฝั่งตรงข้ามก็จะมีเพิ่มเลือดอยู่แล้วผมโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันไปแล้วบ๊ายบาย